ร้าน Seafood ชะอำมาค่ะ เอื้อยชวนกินชวนเที่ยววันนี้จะพาไปกินที่ครัวห้วยทรายค่ะ ร้านนี้นะคะ รอคิววันที่ไปเป็นวันหยุดยาวก็รอประมาณ สิบเก้า คิว แต่จริงๆแล้วไม่นานนะคะ ครึ่งชั่วโมงเองที่เนี่ยบริหารจัดการได้ดีมากเลยค่ะ อาหารที่เอื้อยสั่งนะคะ ก็จะมีดังนี้เลย สั่งมาคือดีทุกจานเลยนะคะ ที่เด็กๆชอบมากก็คือหอยเชลล์อบชีสค่ะ เพราะว่าเขาให้ชีสมาแบบจุกๆเลยนะ แล้ว Seafood ของที่นี่แต่ละชิ้นเขาให้มาชิ้นใหญ่ๆเต็มๆคำทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นหมึกทอดกระเทียมที่กระเทียมก็ทอดมาได้อร่อยมากๆ สามชั้นทอดน้ำปลาจานนี้ทุกโต๊ะต้องสั่งนะคะ อร่อยมากจริงๆ เขาทอดมาแบบกรอบแล้วรสชาติก็กลมกล่อมเค็มกำลังดีเลยแหละไข่ตุ๋นนมสดทะเลที่เอื้อยสั่งมาก็ให้ทั้งกุ้งแล้วก็หมึกมาแบบเต็มๆเลยนะคะ ไข่ตุ๋นคือแบบเด้งๆเลยค่ะ ราคาก็ดีมากๆ เขาให้ข้าวฟรีทุกเบ็ดเสร็จมื้อนี้หมดไปแค่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ แอบส่องที่โต๊ะอื่นเขาสั่งก็น่ากิน